ไม่ถ่ายเห็นหน้าเธอได้ไหม
ได้
ล่ะ
แต่เปาแหละเป็นหลัก ไป ไปแล้วครับว่ายน้ำ ชมกินสุด
ดูกินส้ม ระวังน้ำเข้าตา ลึกไหมลูกวัดระดับน้ำให้แม่หน่อยดิลึกไหม โอ้โห ปลาลอยน้ำได้ด้วย
ทำได้ไหมต่อ อ่ะ อ๋อ ก็ ถ่ายกับคนก่อนก็ได้ครับ
อาเปาครับ โบกมือหน่อย อาเปา ถ่ายใต้น้ำได้ไหมแบบจุ่มลงไปเห็นข้างล่างเลย
อ๋อ เสียงแล้วน้ำตก
สงสัยต้องได้ลงทุนซื้อโอโปแล้วว่าให้ได้เงิน30,000 40,000ก่อน
อืม
ดูหน้ามัน
โกโปรไม่ใช่ออปโป
มากเลย
สวยเหรอถ่ายไปเนี่ยนะ
พยายามนั่งลงในน้ำอย่าให้เห็นหุ่นลูกร้อนนะเอาลงมาได้ละ
เออ เร็วๆถ่ายแล้วเหรอ
เป็นไงครับเยี่ยมเยี่ยมไหมเมา เยี่ยมเยี่ยมไหมลูก
อืมยัง
หนาวแล้ววะนะ ดีหน้าที่เอาผ้าห่มมาให้มันอะ เราน่าจะเอาเสื้อผ้ามาว่ะ
ฮะ
เราน่าจะเอาเสื้อผ้ามา มีห้องน้ำจริงๆ
ลงได้
ที่เมื่อวานนี้ไม่เอามา
เมื่อวานเอามา
อาเปา อาเปาครับ โบกมือหน่อยบอกลูกโบกมือหน่อย
เย้ร้อน ไอ้ลอยน้ำก็สักแหว
รอบนี้ลุยเองเลยเว้ย กล้าเว้ย รอบนั้นง่วงนอนด้วยเลยมั้ง
มีคนด้วยนะ
อาเปามองกล้องหน่อยเปา บายบายกล้องหน่อยเร็วมันน่าสือ ลงแม่ <laughs> นางตักได้อยู่นะฮัน
นะ
มากับมานั่งเยี่ยนะอีนะบอฮอน อาเปา เปา ไม่หันมาเลยวะเราต้องไปนั่งอยู่ตรงนั้นอะ
มองแต่ ขามันยาวมันวิ่งไป
อาเปามองทางนี้หน่อยลูก ตาเอ๋ อาเปา บายบาย เอานะ อาเปาบายบาย บายบายหน่อยลูกบายบายสันดูหน้า พูดอะไรอะลูก พูดอะไร <laughs> อาเปาพูดอะไร พูดอะไรครับ อะไรนะ สันบอกต้องเบิ่งน้ำมันสัน พี่เล่นด้วย ให้พี่เล่นด้วย
มาเลย ลงมาเล่นเลย
สันดูหน้ามัน
เออ
ดูหน้ามัน <laughs> ให้พี่เล่นด้วย ให้พี่เล่นด้วย ได้ไหมครับได้ไหมครับ บ๊ายบายทางนี้ดิ